วันนี้ก็จะมาแกล้งไอ้ไผ่นะ
เอาเค้กปลาใส่หน้ามันนะครับ เค้กปลาใส่หน้ามันนะครับ
เฮ้ยทำไมล่ะ เฮ้ย
ไข่ที่อะไร
อะไรวะ ไม่มี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา AMIGO ครับ วันนี้ก็จะมาแกล้งไอ้ไผ่นะเราโดยที่การว่าเราไม่ได้เตรียมมัน
สองสามวันก่อนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของไผ่นะครับ เราจะทำการแกล้งโดยการเอาเค้กปลาใส่หน้ามันนะครับ เค้กปลาใส่หน้ามันนะครับ
เนี่ยแล้วมันมามันยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะโดนเนี่ยรอมันมาก่อนเดี๋ยวต้องโทรหามันกันว่ามันอยู่ไหนแต่ โดนแน่ไอ้สัส ถ่ายเหี้ยเลย
ฮัลโหล
เออจริงมันทำเหี้ยอะไร
นี่ไหนเนี่ย
ที่อยู่คลองสามออกมาแล้ว
เดี๋ยวถ้าใกล้ถึงโทรบอกกูด้วยดิ
เอ้าทำไมวะ
เดี๋ยวจะฝากซื้อของที่เซเว่นหน่อย
เอ้าเข้าเดินไปแล้วใช่ไง
กูลืมกูลืมซื้อของ
ซื้ออะไร
ฮะ กูซื้อน้ำแข็งไปอย่างเดียวแต่นึกว่าจะมีน้ำด้วยไงเดี๋ยวจะสั่งซื้อหน่อย
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อร้านน้ำไอ้นี่วะข้างหน้าวะ
ไม่เอาอะ เออซื้อมาให้หน่อย ใกล้ถึงแล้วโทรมาด้วย
เอาน้ำอะไร
เดี๋ยวใกล้ถึงโทรมาหากูแล้วกันว่าจะเอาน้ำอะไร
อ่า
เออโอเคแหละ
นี่เซ็ตกล้องผู้ร่วมขบวนการ
มึงเจอกูแน่
แอบบังแอบบัง เดี๋ยวมันมา
รอแล้วรออีกไม่มาเลยจะยืนรอ
รอฉันรอแก
ไหนเขาทำยังไงพี่ถ้ามาแล้วทำไงเนี่ย
บอกไปงี้เลยบอกไปงี้เลย เค้กนี้ไม่ใช่เค้กธรรมดานะครับโรยด้วยซอสแม็กกี้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้พัดลม พัดลมมา เอ้ยรออยู่
ลีลาที่หมายเลยสัตว์เอ้ย มาแล้วไอ้สัตว์หัวทองทอง
เฮ้ยทำอะไรนะ ถ่ายที่อะไร
Happy birthday เพื่อน
ไอ้จาน กูไม่ได้ชุดมาเปลี่ยน
Birthday เพื่อน
โอ้โห คือแมสนี่มันไม่สำคัญกับมึงเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย แหมกูว่าแล้วทำไมไอ้เหี้ยนี่มันเดินมาเปิด
Birthday ย้อนหลังเพื่อน
สัตว์ ว่าทำไมแม่งแบบว่า
เซอร์ไพร
เฮ้ยอยู่ๆเหี้ยหนึ่งเขาก็เดินมาเฮ้ยไผ่เปิดประตูให้ไม่เคยปกติไอ้เหี้ยกู
ส์ เอาหน่อยนะเพื่อนปีหนึ่งมีหนหนึ่งเอง
แต่กูไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนไงแต่กูไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนไงกูสั่งมาแบบอีกไอเวน เนี่ยแล้วเธอชิบหายไอ้เหี้ยนิวมึงร่วมมือกับมันนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อะกูรู้
ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อคืนแล้วมึงอ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกูรู้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจบคลิปดิ
กูไม่ อ่ะทำกูยังไงให้กูจบคลิปอีกโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เราก็อายุหนึ่งแสนปีนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คลิปไง
subscribe นะครับ อืมนั่นแหละ เออ
ฝากร้านหน่อยไหม
ฮะ ร้าน หนึ่งแล้ววันไม่ต้องไปกดนะครับไม่ดีไม่ดี <laughs> หยอกหยอกหยอก ร้านโคตรเท่เสื้อมือสองนะครับผมเป็นเพจของน้องผมเองแล้วผมก็ทำด้วยนะฮะส่วนอันนี้
นัมเบอร์วันครับ
ช่างมันครับไม่เกี่ยว
อ้าว ไอ้เหี้ยไปขึ้นเองแล้วกัน
แล้วครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้มันกันไม่ได้หรอเพื่อน โอ้ยเหี้ยเลย แล้วกูก็จังหวะดีด้วยนะไอ้สัตว์ พอเพื่อนถามพวกกูก็เปิดออกมา
เป็นไรอ่ะ ทำอะไร
เล่นอะไรเลอะไอ้เวิร์ด
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ
แล้วก็ทำความสะอาดด้วยทำเลอะ
เออ
พูดอะไรนะ
ทำความสะอาดด้วย
กูจะล้างตัวเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะล้างตัวเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยว่าไงนิวพลัก
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอพอขาด